วัดนี้เป็นครั้งที่44ตรงกับวันที่23ธันวาคมพุทธศักราช2568ข้าพเจ้าวัรนาภรณ์สุวรรณศิลป์ขอเปล่งบาจาสาธยาเพื่อเป็นธรรมะเป็นพดธีวิชาทำพิธูชาสังพิชาเป็นงันเจียบิธีวิชาในองค์พระพุทธเจ้าเจ้าองค์ดูสจงเดชโดยมุตุเด่นมุสิดาตลอดทั้งคุบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจีพนิตย์ขอเทพเพื่อเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาดนงานในการศึกษาธัพยาของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคืนพระทั้งไทคคุบาอาจารย์และเทพาทั้งหลาย โปรดจงบรรดาให้จิตของเจ้าเป็นสมาธิอันคงแก่ดการสวดสายเดียนขอใคร่ดรสวดยมเทวดาสมันตาจักรวาเรสุวรรณตระกัจชันตุเทวตาสัตธัมมามุนิราชสาตุนันตุสัตตมังคสารสาเกกาเมีจรูเปยคิริจิกาตุเตจันตารุเกียบุมาเนธีเปรัเทจิกามีตรุนาคเนเควันตุเิเตบุมาจยันตุเทวาชาลัทธลบิสเมยะยับกัณฑพนาคาจินทันตาสันติเกยามุนิวระวัชนังสัตวุเมสุนันตุ

มหาการตวนาทสุกายสัพพายนมรวาปาริสัพพาโตสัมพันงเอินเนตสว์ชิงธรรุตส่าห์ตวาบทมหาสมัยสุเะเมสุตายกรสมัยมุลาศกศเตสาีติกิป็นโลมจิสมิาคมมาตเป็นสังเกตะมันะไมจะเปปิสเหิว่าอรันทิติจยตใดถูมีเทวตัเยกสันิปตาะตตังการนัสุญาตี่มสัญจาโหจารปตวะ่สังเกานั้

เอวมีมัจุาวาสสุเทวิสุอันตราิตาปะปวัตัตปะปุระตูปะตุรังสุตะโกตาเวตาปะปวันตากวติตวะอิกะมันตังจิตตังสุกจเะมันตังจิตตากกาเทวตาปะปวโตสันติเกอิมังาัาภาสีหาสมัยโยปะวันเสมิงเระกายสมังคตาอักตมหิมังรามะสสเมียงคติตาเยวาอาประติปสังเตโวปราติตระปะปวัตโตสันติเกอิมังกาตังอาภาสีจตัลพิกาวสมัยัสุติตังอโนบุทุกขกัิ atau ku aparat dewata apotyo santri menggandang pada senin-jumat kini senin-jumat hari khan ini nangku akan memiliki santri santri sekawan ada ada guru-guru dari kota suci dan kota terkuat aparat dewata apotyo santri menggandang pada senin-jumat kini pada senin-jumat kini pasti ada seorang nanti yang เตาสานิปิตาหุ่ติปัสสาพตััญญาปุตสัมเงาจเอพิเตปเอสมเงาีตานทันตสัมาสมพุธเตสัมพเอสัมิภพวันตานาเอเตเอตัดปรมายวะเทวตาสานิปิตาเอสุนสิาอิมหาอิเติเอพิเตปิเวสัติอนัพตมัาถนาอนันตัวสัมาสุทธเสเสิตพวันตานาเอตตรมาวเทวตาสานิปริตา

าท่านมานาที่กัมังคุลนางสาวมณีว่านางสาธากีลาจิตาศาสายาพนาณาตะวันิโนขี่มันโตมันโตน้ำมันโตอยู่สิงมาทั้งหมดพี่กัมังคุลนางสามีว่านางอิศเรศเธอสาวสาช้ายาพันนาณาตะวันิโนขี่มันโตจิตมันโตน้ำมันโตอยู่สิงห์มาทั้งหมดพี่กัลมังคุลนางสาวมณีว่านางอิศเรศเธอสาวสาช้ายาพนาณตะวันิโน

กูปันตาสิโกเจิมตุสว่จสายเตกิเจเจ้าจนันทปราสาราชวิโนนมานาพีกามุนุู้นสมนุานักนาพสานาตารวิสาลุกากาพันาตารากาปายุการพันาสตาราอูปยาคาสายาริยาุาตดละท้ากูยานาสัตโอยาวนุาณาโาสุขุนัินาราเชสาสาตท่ะทิชาปะิจาุานสาเตวนมะีั้นนมจีหงนสาเตวนธรรม انا بچا دغه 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 سلام انا انا که راځم چې باندې دغه څنګه دغه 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 د

สมเดมาสมเด็มาสมเด็ม่นศาสมวันนี้สช่มากขีดพุีาปูนมันหนัุตสีขาาเจ่นผู้อริโยเทวาเยตโมจินต์ท่นวัดโากามาภาลกามาปูย่าทานผเทวายเจตสีโนเจะสิรสกาจับเวนานาเวนุยที่มันโติ่จมันโตนั่นมันโตะสุมาทานขะที่พระมุกุรขอรมเน็นันศุกามุทะปูาปูเรปัญสาอาโอาตาไพรามาปูพาปูเทวายจตน ยนีริสาวารทัสเตกะยาสเกวนโนที่มันโตโตมา้วนนโดยมาที่มันาที่เามนสกนะเขีนีิญถึงใจยมาปตนี้สัจรังพิจารณาสติทาจิตมาจากวิมนนัน่โาอาควะวะเริมิตาทั้เตตากยาเกนาตัวนโที่มันโตโตมา้าโยมที่มนหาที่เ่ามุนาสนสิตเอเทวายนิกายาสเกนตัวอนโนนามันน้ยนนตัจรั

โกมุกิตาสังพิสาตนนาเตยมาลาเตที่ตัะนตวิชานวาโกเยนาตัปมันวาสสนนัวิถานะนิปปะปะมุนสังิเตวิชิตังกัมาริญญาณเจ้าสัโมันตะโมทันตสุติามะติเ่นีวกัาดบสวดชุนราชยกรนโมเมพุเตจะสาลสตอามิกาเตชะปิปสทวานาะ อาลาเนปราเมสุสิทธิพรมนาจะอินทาจะภูโลกากลางปีรักปะชาสุพุกุทาภูตุงคันทาจะสัตว์นมว่าใยะประสิทธิขวานปิเตใจยะใจยะขวานราติปราณีปะทิุทันีปะทิุปันีอจยะใจยะใจยะใจยะปะวรละตันันิสัยนิรัยใช้สีนัมอรูระใจควรละนอรจีใจยะใจยะกลางปีระกสงทีนาคีนาคีปีศาจทูตลาภารี ชายาชยาตุนิมิตาโลกีชายาจยาสิทีสุขาธาเนื้อมุกกชาชายาชยามุรุะมุกะตาชายาจายาจำตาทีนาคาค้าขุรละกันโถชายาจยาข้าชะคนะตุรงสุกราภุชมสีห่พยักขิปาชายาชยาวุรุะมุกชามุกกยาตาชิตาทิตตะเสนารีปุณะ นุรนะสุธีนอรดีชายชยสุกาสุกาทีวีชายชยะเทอนีตัเรานสุชายชายะชยยะทรนีสันตินสัทธาสันตินศสันตินทัศน์สันตินทัศสัตตาชายชยยะมังกราัญญาภวเกชายยะชยยะวรุนยาเขชายยะชยยะนัะเสสุรสุระพุชเตชา ชยยะชยะพรมเมรุทัพนาชยะชยะราชาธิระศักดชยะชยะกัตถินสัพพัณชยะชยะมารหันอรหันต์ตาปเจปปุตสาเงชัยยะชยะมิสุโรหะโรหะดินเทวาชยะชยะพระมัสุราภูชยะชัยยะนาโควิรุฬะโควิรุฬตโคจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจัปเวโนวารุปุปิจา กิวายโยจักตาจุโหกุมาโรทัตตรถตะโกตถาภะสะมหาเทวามหาเทวาสิทิตัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัะอาเชยะนาโมพวันตุเตเชยะธรรมโมอสังโกแตถาสะอาโลจัชายะกันอิเตนะชชยะปิเชนะเชยะโสถมพวันตุเตอิตนะพุทธเตเชนะหุตุเตเชยะมังคลัง ไปโยทีผุ้จะาสิริมโตัวยังมาราสัจปาถึโมตุปราชโยคูสังยโพติมัเถิมุติตาใช่ยัาพระมคคนาภิสีโนเฉยโยผีุ้ะสาสิริมโตอย่างมาราสัจปาถึงมตปปราชโยคูสังยโพติมนเถิดปมุิตาใช่ยะถัาอินอินทคคณาหิสีโนเฉยโยผู้จตสาสิริมโตัวยังมาราสัจปาถิงโตปปราชโยุูสั่งยโพติมโนเมุติตาปมุติะมตาใช่ยะทะาเทวคคณาหิสีโนเโย ii kuda satsiri matoo ayaamaraasikataa bimaatoa para chayoko sayangpo dima dee pamukitaa chayi yota taa tupan naka naamihisino chayi o ii kuda satsiri matoo ayaamaraasikataa bimaatoa para chayoko sayangpo dima dee pamukitaa chayi yota taa naa ii kuka naka

Tee Adhanatha Sukhita Wurungha Guthasathani Aroka Sukhita Muthasaha Saphe Hiaya Ya Tee Ki Gunantu Bhanto Yedewa Achanintani Ajika Taajika Yuka Jatahuntu Jatahuntu Saphe Hakabhata Ratantu Saphasatana Ratantu Gunathasathana Nyaka Yipatthana Tesang Saphe Buruntu m a k s a n a n g r a a Ini warin cuaca kata tak pa as kaya sekarang tidak sekarang terang cuaca terang bot suat thamma ni ya mas sutang eva mi sutang eva mi sutang ini dalam mana yang mula tahu masih yang lihat lagi cek tapi ni anak kaki kaca arah ni tak terakoh kata wajib tua masih tidak terakoh A tanke titet biku bakuoto bote sombong bakuwa e bakuoto bakuwa tawe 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 tawe

ตามมิตัิยามตาสาธังมาอนัตตาติตังตถาคตอภิสังขุจเวอสังเนติอิสังขุจตะวอภิสังเตตะว่าจิเทติเตติกัรจะเพติการะเติเมื่อเตตานิพพตจสังเพตัมาอนัตตาติอิตมะโฉตตระว่อันตมะนาติเติปูปะปะโตภตาตังนิดังมอิสพเทกัตะหาถะอธิตังงานว่าขมืยานะปฏิกังเคอนาคตาบุคคลไม่บุค ไม่กคนไม่กรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วมไปแล้วด้วยอะไรและไม่ถึงก็ลงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงและถาติตตามางไปยี่นั่นตามปัจจันตปัจจันตะอนาคตังสิ่งใดเป็นอดีตก็รับสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปุปปัจจุบันนั้นจะโยธรรมั่งต่าต่แตาไม่ปัจติอสังหีรังอสังกุตปังตัางวิทาอนุผลุเยสิ่งใดกูกูใด้เห็นถ้ามันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าที่ในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ก้อนเงี่ยก้อแทงเขาควร คาปวอาการเช่นนั้นไว้อาจเชว่าเขมาตาตานโจรัญญาบารังเสวารเขียนเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายแนพรุ่งนี้นด้หิโนสังรันเจนามาห่เสนเนัมจุนาตปการผัดเยียนต่อมัจจุราชซึ่งมีเยนายยามไม่มีสำหรับเราเอวังมีเหรืได้าตาเปลียองุรัต่อมาันติดตังตังวีพัถยะระตุนตีทังโตอาชิตะเตมุนี สันตุอจิคเตมุนีมนีนเป็นส่วนงของกล่าวเที่ยคู่มีการเรียนอยู่เช่นนั้นเมื่อเกิดกานตั้งตังตงนการพื้นว่าผู้เป็นอยู่นี้เกิดราตรีเทียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวชบัจเบกขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและริ้วทางนำดำทั้งหมดทั้งสิน้นบรรไม่เทียนเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไปสัพเพสังฆาทุก่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปจันนำกำนัลหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดที่แล้วเกิดจบตายไปสักเพธรรมะอนาตตาสิ่งทั้งหลายตั้งตรวทั้งที่เป็นสังขารไม่มีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ถือว่าไม่ถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราถ้าวังชีวิตตามชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกทุกวันเมื่อนังสายตาเป็นของยั่งยืน แังสัญญาบริตาภังอันเราจะเป็นตายถิ่นแะห้ภรรณะภรรณะปริยุสานามีชีวิตตามชีวิตเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตามมีอนิจจตามชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงภรรณะมีอนิจจตามฐานตาของเราเป็นของเที่ยงวาตาก่อที่จะสังเวชายังกายโยอธิร่างร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอีกนานแต่เปตาิญญาโดการก่อจิตตวิญญาชุดโตอันเขาทิ้งเสียแล้ว ปฏิเสธสศรษฐจากน้ัดกตวิ่งซึ่งผ่นดินอาริตยพระรังอีว่าปรดดุตว่าทำไ้และทั้งเัวน,นิราธามาประโยชน์ไม่ได้อานิจาวันสังฆาราสังขารทั้งหมดไม่เที่ยงหรอบุปผาเอวันธรรมมีโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดามุปัจิตตวานิยูชันตีการเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเอสร้างบุประสมุสุโคความ,มขาม้ขาไปสงบพยพสังขารทั้งหลายเป็นสุดอย่างยิ่ง สัพเพสัตตาสุัสสัพเพสัตตามรันติจารสัจจัญไรจังปวงกำลังกายอยู่มารินสุจามนิสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมริษามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิมีอิสฉาสังสโยความสงสัยในก่อนแต่นี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบุรส่วนนี้ตายอย่างจริงจี

kita untuk tukar pemonconto sampai satu nak tak macam tu kan kita datang pemonconto sampai satu kita untuk tukar pemonconto sampai sama kan dan chant work person wishan itu buat dan luiz tu akan datang dia nak buat dan luiz tu akan dia dia nak buat terus kan dia buat パディカル・オタニア・ディオタサン、ディミアン・オタニトン・テイ・カレーポ、チカレーテン・ディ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 ンディ・ディン・ディ・ディにディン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 ディのディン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 まィンデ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 

सपिगतं तत्र पपता berjaga नतियं सतो सति เพื่ออุปถ์าบุญที่พระพเจ้าได้สวนสานจากกรุงุรุมนี้ก็ถ้าพเจ้าขอน้อมพะาที่ถวายเป็นพระราชนิพสมเด็จพระนางเจ้าสุิยดบก็ราชนา้ร่งเราชงมีบารใีหนือผู้สบสิรสอวนเพราะว่นิสสหภิญสมชนี้จนเป็นศรัาศิลมงคลแก่ข้าพเจ้าให้ทั้งชาภพยจากทุกส่วท้อภัยอะไดต่างทั้งมีแหล่าแอดิจิตติท่านเป็นสัรนาชีพแะชอบธรรม ถามว่าไม่มีอดอยากแค่จนขออยากได้มีแก่พระพุทธเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งของเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการใน,นองค์สมเดนี้โดยประสิทธิ์ประสาท์อน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุม,มงคลพระปิตายแลสุขีทั้งฝ่ายแรงและฝ่ายแรงทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลนั่งโกนที่แสนศิลป์มันจะสร้างขึ้นถ้าเพียบด้วยพระธรรมนิพพานนิพพานนิทานนิ์ และนิทานิสัพและิทานิพพอนศักดิ์สธ์อัน้ผลให้เป็นสิลงคนแก่ผู้เรงและบูชาทุกประการเทอุสาธุสาธุ